พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับที่เก่าที่เดิม ที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้เจ้า isuzu d-max ยกสูง Highlander เดิมโรงงาน มานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผม คันนี้เป็น Highlander ปี ศูนย์เก้า นะครับผม เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ เครื่องเดิมโรงงาน คันนี้เราเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เราโอนให้ด้วยนะครับผม รถคันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับผม เลขเครื่องเลขคัสซีตรงหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับผมว่ารถจะเป็นอย่างไรนะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้ตัวยกสูงโรงงานเครื่อง สามพัน นี่ครับผม รถก็สีสันยังดูดีอยู่นะครับ รอบคันก็มีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามการใช้งานของรถมือสองนะครับผม เครื่องเกียร์ดีนะครับผม รถขับทางไกลได้ปกตินะครับผม คัดซีสวยนะ นี่คัดซีสวยนะครับผม ไม่มีผุไม่มีดามนะจ๊ะ ยางก็ยังดีอยู่นะครับ ยาง ได้เครื่อง สามพัน นะครับ ได้ยกสูงโรงงาน ตัวนี้เป็น super platinum แล้วนะครับ เป็นปี สองพันเก้า นะครับผม นี่ ขายราคาเล้าๆเลยนะครับผม คัดซีนะ สวยๆนะจ๊ะ อ่า ยางก็พอได้นะครับผม ยางก็พอได้นะครับผม ใครหารถยกสูงเข้าไร่เข้าสวนคันนี้ ตอบโจทย์แน่นอนครับผม มีบันไดข้างครบนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับผม ภาษียังไม่ขาดนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับผม กระจกหน้าไม่มีแตกร้าวนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมๆ สวยๆ อืม เออเครื่อง สามพัน นะครับผม นี่นะครับผมในส่วนของภายในนะครับแผงประตูนะครับ เดิมๆนะครับผมกระจกไฟฟ้านะ มือเปิดไม่มีหักนะครับผม นี่ แผงประตูสวยนะครับ ช่องแอร์สวยนะครับคอนโซลไม่มีแตกนะครับ ช่องแอร์สวยนะครับตัวนี้มี Airbag เอ บี เอส ครบนะครับผม นี่ครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสวยๆเลย นี่ ที่เก็บของอะไรเบรกมือก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่ ไม่มีหักไม่มีหลุดนะครับผม ห้าเกียร์ปกตินะครับหกเกียร์ถอยนะครับผม คันนี้แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมเครื่องเล่นใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่า อ่าคันนี้ไม่มีเบาะแคปนะครับผมเบาะแคปไม่มีมานะครับผม นี่ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ลองพิจารณาดูนะครับราคานี้คุ้มไม่คุ้มนะครับ ได้ Isuzu Highlander เครื่อง สามพัน นะครับ เครื่องเกียร์ดีครับผม หลังคาสวยนะครับผมนี่หลังคาสวยนะ นี่ ที่บังแดด ก็ยังใช้งานได้ไม่มีหักนะครับผม ปุ่มเปิดไฟก็ใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ย เนี่ยปกตินะครับผม กระจกมองหลังมีครบนะครับ กระจกหน้าไม่มีแตกร้าวนะ นี่กระจกหน้าไม่มีแตกร้าวนะครับผม อืม รถได้เดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะนี่ ตะคงตะเข็บเดิมนะครับ นี่ ตะเข็บเดิมโรงงานนะ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นนะครับฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะครับเดิมๆนะครับผมเม็ดเดิมๆนะครับ เดิมๆนะ นี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับผม ใครที่ชอบเครื่อง สามพัน ชอบเครื่องแรงๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม ราคาก็เบาๆเหมือนเดิมนะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มีบริการส่งให้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับผม ช่องแอร์สวยนะเนี่ยฝั่งนี้ เกะเก็บของยังล็อกได้ปกตินะครับผมนี่ ล็อกได้ปกตินะครับ เบาะหนัง ราคานี้พร้อมโอนให้ด้วยนะครับ จบที่เราเบาที่สุด อยู่ไม่ไกลมากเราส่งให้ฟรีได้นะครับผม อยู่ไม่ไกลเราส่งให้ฟรีนะครับผม รถได้เดิมนะครับเนี่ยบางๆนะ บางๆนะครับผมนี่ เปิดฝาท้ายให้หน่อย ไฟทงไฟท้ายสวยไม่มีแตกหักนะครับ มีกันชนให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายแม็กไลเนอร์อยู่ครบนะครับ แม็กไลเนอร์ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผม อ่า อ่ะปิดท้ายเลย โอเครถคันนี้เราได้มาสภาพนี้ก็ขายกันสภาพนี้นะครับ กันชนท้ายก็จะมีรอยเป็นคราบ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับผม รุ่นนี้เป็นไฟเลี้ยวออกหูแล้วนะครับ ปีศูนย์เก้า ห้องเครื่องนะครับผม นี่เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่อง สามพัน สามพัน เทอร์โบอินเตอร์นะครับผม มีจมูกนะครับ รุ่นนี้มีจมูกนะครับ ฝาท้าย เอ้ย โทษที ฝากระโปรง สติกเกอร์ อยู่ครบนะครับผม อันนี้กล่อง เอ บี เอส นะครับ กล่อง เอ บี เอส นะ เพจนะครับ เพจเติมโรงงานนะครับผม หมดเดิมยังอยู่นะครับ ไฟหน้าโอ้สวยเลย ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ กระจังหน้าสวยนะครับ อืม อืมครับ เดิมๆนะครับ คันนี้น็อตฝากระโปรงมีขยับนะครับ อาจจะเคยถอดทำสีมาบ้างนะครับ อาอาจจะเคยมีเก็บสีเก็บอะไรมาบ้างนะครับ อ่า แต่โดยรวมไม่น่าเกลียดนะครับ ห้องเครื่อง ห้องโดย ห้องเครื่องถือว่าสวยนะครับ ถือว่าเดิมนะครับผม อ่า เม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบนะครับ อ่า สตาร์ทเครื่องให้หน่อย เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม นี่ เครื่องแน่นๆ เครื่อง สามพัน สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับผม รถถือว่าขับขี่ดีเลยนะครับคันนี้ ช่วงลงช่วงล่างดีนะครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีเสียงดังนะครับผม อ่าใครหารถยกสูง เครื่อง สามพัน เอาไปใช้งานคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม ราคาก็เบาๆนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อ่า นี่นะครับไม่มีไอนะครับผม ไม่มีไอนะจ๊ะ อึ๊บ อ่า ระบบน้ำเป็นไง ระบบน้ำบนดีปกตินะครับผม เปิดแอร์หรือยัง อันนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วนะครับผม อ่าเสียงเครื่องเพราะๆเงียบๆนิ่มๆนะครับผม เครื่องแห้งๆนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับผม ซื้อวันนี้ใช้วันนี้ได้เลยนะครับผมคันนี้ อ่า ไฟนงไฟหน้าติดครบหมดนะครับเนี่ย ไฟลงไฟเลี้ยว ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เนี่ยนะครับผม นะติดหมดนะครับผม สปอตไลท์ก็ติดนะครับ แต่ข้างโน้นไม่ติดนะครับติดข้างเดียวนะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคุ้มไม่คุ้ม ลองพิจารณาดูนะครับ ไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกติดนะครับผม ไฟท้ายติดครบหมดนะครับผมนี่ ติดครบหมดแล้วจ้ะนี่ ตัวนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยกล้องหลัง เดิมโรงงานนะครับเนี่ยตัวเนี้ยเป็นของเดิมโรงงานนะ อืม แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมคันนี้แอร์เย็นฉ่ำนะ อืม แต่ดังนะครับผม นี่นะครับผมรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับผม กระจกตรงนี้มีใช้ cable tie ล็อกมานะครับเจ้าของเดิมเขาล็อกมานะครับแจ้งก่อนนะ อ่า อ่า ประตูฝั่งโน้น อ่า ให้ดูมุมกว้างๆนะครับ ได้รถสวยนะครับเครื่อง สามพัน Highlander Isuzu ยกสูงเดิมโรงงาน เป็นปี ศูนย์เก้า แท้นะครับไม่ได้ลากจดนะ เป็นตัว platinum แล้วนะครับผม อ่า ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทราคานี้พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยเลยนะครับผม อ่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรมาได้ตามเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ พิมพ์ใน Google พ่อบุตรรถบ้านเจอเลยครับผม ใครจะเอารถมาแลกมาเปลี่ยนมาเทิร์น เรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นหมดนะครับผมขอให้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถที่ร้านนะครับเรามีบริการส่งให้นะครับทั่วไทยนะครับ จะภาคเหนือภาคใต้เราส่งได้หมดนะครับแต่ภาคใต้นี่เราจะส่งขึ้นเทรลเลอร์ให้นะครับผม ส่งขึ้นเทรลเลอร์ให้นะครับลูกค้ารับปลายทางได้เลยส่วนทางเหนือเราก็ขับส่งให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ เชียงใหม่แพร่เชียงรายเราไปมาหมดแล้วนะครับผม อ่าเราส่งให้จริงนะครับผม แต่เงื่อนไขในการส่งรถลูกค้าต้องมัดจำมาก่อนเท่านั้นนะครับ และเราถึงจะส่งรถให้นะครับผม ไม่มั่นใจวิดีโอคอลดูรถก่อนได้นะครับ สามารถวิดีโอคอลดูรถได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันการเป็นมิจฉาชีพนะครับ ลูกค้าวิดีโอคอลดูรถก่อนนะครับผมก่อนมัดจำนะครับ จะได้สบายใจนะครับผม ว่ารถเรามีตัวตนจริงนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดติดตามด้วยนะครับ ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลยพ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ